สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ ศูนย์ กับ สาม สอง กับ ห้า ตัวรองนะ ก็ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สอง สาม สอง สาม ห้า หรือจะจับคู่เอาใหม่ก็ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ห้า ห้า สาม ห้า สอง สอง ห้า นะ ต่อไปเป็นพิเศษตัวเด่นก็คือ หนึ่ง กับ สาม ห้า กับ เก้า จับ หนึ่ง กับ ห้า ให้นะ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า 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 เจ็ด ห้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า สาม สาม ห้า เก้า สาม ห้า เจ็ด เนาะ สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม ห้า ห้า สาม สาม เก้า เก้า สาม เก้า ห้า ห้า เก้า นะคะ ต่อไปเป็นปกติตัวเด่น ศูนย์ กับ แปด หก กับ สอง แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด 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 ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด แปด หก แปด ศูนย์ ศูนย์ หก สอง แปด ศูนย์ หก หก แปด หก แปด สอง หก แปด สอง หก แปด สี่ เด้อ จับคู่ก็ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด สอง สอง แปด แปด หก หก แปด หก ศูนย์ ศูนย์ หก หก สอง สอง หก ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไป วี ไอ พี ตัวเด่น เก้า กับ สาม ตัวรองก็คือ หนึ่ง กับ เจ็ด นะคะ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า เจ็ด นะ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า นะคะ สามตัวก็ สาม สาม เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ เก้า สี่ นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ จับสี่ตัวกับสี่ตัวนี่เด้อทั้งสี่แนวทางนี่ เลขอันไหนตรงกันก็จดไว้ อันไหนต่างกันก็ เพิ่มเข้าไปแล้วก็ซื้อวันนี้ เฉพาะกิจพิเศษ วี ไอ พี เลขมาแนวทางเดียวกันนะคะ ปกตินี่ต่างจากเขาเลย ไม่รู้ปกติจะแจกเขาหรือเปล่านะวันนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกแนวทางทุกคนด้วยนะ ที่จริงวันนี้ว่าจะไม่ส่งนะเนี่ย ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ เฮงๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ